ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ส่วนวันนี้เราจะปฏิบัติในภารกิจด้านใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน และขนย้ายสิ่งของจำเป็น อาหารสัตว์และน้ำดื่ม ร่วมกับผู้นำชุมชน มอบน้ำดื่มในพื้นที่ประสบอุทกภัย ในบ้านพลงามหมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สิบ หมู่สิบสอง บ้านดอนน้อยหมู่ห้า บ้านม่วงใหญ่หมู่หก หมู่หนึ่ง บ้านดอนจำปาหมู่เจ็ด บ้านหนองขนวนหมู่เก้า ตำบลพลงาม และบ้านสำโรงหมู่หนุ่ม ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน สิบสอง นาย ร่วมกับส่วนหัวหน้าส่วนราชการและเหล่าสภากาชาดจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการบรรจุถุงยังชีพ ยารักษาโรค และน้ำดื่ม เพื่อเตรียมไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยต่อไป ณ ที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว โดยการมอบเรือไฟเบอร์กลาสนะคะจำนวนสี่ลำให้กับประชาชนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุน และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าถ่าน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น เนื่องจากมีปริมาณน้ำเอ่อล้นในคลองท่าลาดไหลเข้ามาในพื้นที่ ทั้งนี้ยังได้มอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับประชาชนในพื้นที่ ณ พื้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ